สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยนะครับผลงานวิจัยของหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือเรียกว่าบมชนะครับของสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่สิบหก ผลงานงานวิจัยเนี่ยฮะ ชื่อเรื่องในเรื่องบทบาทของ เอ ไอ ในการเปลี่ยนแปลงโลกในหลายมิติมันเป็นโอกาสหรือความท้าทายของประเทศไทยนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณอิทธิพรเมฆวิบูลย์นะครับตัวแทนนักศึกษาบมชรุ่นที่สิบหกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ท่านที่สองก็คือคุณพันเอกศักดาอาทิตย์ธีระศรีหไตรนะครับท่านเป็นตัวแทนนักศึกษาบมช รุ่นที่สิบหกกลุ่มที่หนึ่งเหมือนกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับสวัสดีครับพี่โทนี่
ครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะคุยในเรื่องหัวงานวิจัยนะครับที่ ทั้งพี่ทั้งสองท่านเนี่ยมาเป็นตัวแทนของกลุ่มขออนุญาตเรียกพี่ต้อมเรียกพี่โทนี่นะฮะ
ครับ
อยากให้ทางพี่ต้อมเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหนจากหน่วยงานไหนแล้วก็ทำไมถึงสนใจมาเรียนหลักสูตร การบริหารการจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะ
ครับผมอิทธิพรเมฆวิบูลย์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายโครงข่ายระหว่างประเทศครับ ปัจจุบันอยู่ที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ
ครับ
เอ็น ที ครับพี่
ครับผมแล้วก็ของพี่โทนี่นะฮะพี่ศักดาฮะ
ครับผมพันเอกศักดาอาทิตย์ธีระศรีหไตรครับ
อาทิตย์
ตำแหน่งราชการของผมเป็นรองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการและการข่าวสำนักนโยบายและแผนกลาโหมครับ ที่ผมได้ ได้รับเกียรตินะครับ ให้ได้รับคัดเลือกนะครับ จากคณะกรรมการของสำนักข่าวกรองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาที่เคยเป็นศิษย์เก่า
ครับ ครับ
ที่เคยได้ยินมาว่าหลักสูตรนี้นะฮะ หลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นหลักสูตรด้านความมั่นคงสำหรับผู้บริหารที่ดีที่สุด
ครับ
ที่เราจะได้รู้จักพี่ๆน้องๆเพื่อนฝูง ได้สร้างเครือข่ายและได้ทำงานร่วมกันในหน่วยงานและองค์กรด้านความมั่นคง
ครับ
นะครับ ได้เสริมสร้างได้ลดจุดอ่อนซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยเป็นวัตถุประสงค์หลักที่เราเลือกที่จะมาสมัครเรียนที่นี่ และได้รับความกรุณาจากสำนักข่าวกรองครับ
แล้วตรงเป้าหมายในสิ่งที่เราคาดหวังไหมครับ
เกินความคาดหมายครับ
ครับแล้วของพี่ต้อมพี่อิทธิพรละฮะตรงไหมฮะในความต้องการที่จะเข้าเรียน
เช โอ้ หลังจากที่ที่เรียนไปนะครับพี่ก็รู้สึกว่าเกินความคาดหมายนะครับพี่คือเราได้เราได้ความรู้เราได้ ในสิ่งที่เรานอกเหนือจากงานที่เราที่เราได้ทำนะครับได้ความรู้ในมุมกว้างขึ้นแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่โทนี่ว่าคือเราได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆร่วมหลักสูตร
เราเหมือนได้ภาคีเครือข่ายมาร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาของชาติ
ใช่พี่ครับ
ครับ
ครับผม
บอกว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาการประสานงานระหว่างหน่วยงานก็จะจะลำบากนิดนึงถ้าก็ไม่มีความเข้าใจกัน
ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรใช่ครับพี่
ครับครับ
ครับอย่างนี้ขออนุญาตถามนะครับว่าทำไมกลุ่มเนี่ยนะครับมาเลือกหัวข้องานวิจัยในเรื่องบทบาทของ เอ ไอ ในการเปลี่ยนแปลงโลก โลกของเราในหลายมิติ แล้วก็มองโฟกัสเนี่ยมันเป็นโอกาสหรือความท้าทายทำไมกลุ่มเนี่ยเลือกหัวข้องานวิจัยนี้ฮะ
ครับ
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 คือพี่เด่นครับเอไอ
ครับ
จริงๆถูกพัฒนามานานแล้วนะครับหลายปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ครับว่า เอ ไอ เนี่ยเริ่มเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
มันแฝงตัวมาครับพี่ในรูปของพวกเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
พวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันนี้เข้าไปถึงเครื่องปรับอากาศแล้ว
หรือแม้แต่บางทีเราเล่นดู YouTube Facebook บางทีเราเผลอไปเช็คดูในเรื่องกระดาษทิชชู่
ครับ
มันก็จะมีกระดาษทิชชู่ไปโฆษณามา
เทคโนโลยี เอ ไอ
อันนี้มันก็คือเป็นจาก เอ ไอ เหมือนกัน
ใช่ครับครับ
ใช่ครับคือตัวเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเขาเขามาทำให้ตัวอุปกรณ์เหล่านี้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้
อืม
มีความฉลาดขึ้น
โอ้
สามารถที่จะคิดในสิ่งที่สมัยก่อนเราคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มนุษย์เท่านั้นนะที่คิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์การเรียนรู้หรือการตัดสินใจแต่เทคโนโลยี
ครับ อืม
เอ ไอ เนี่ยทำให้เครื่องเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้สามารถทำได้ใกล้เคียงมนุษย์หรือว่าปัจจุบันนี้ผมว่าบางทีทำได้เร็วกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำครับพี่
มันเหมือนช่วยสนอง สนองตอบ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์ต้องการได้ดีขึ้น
ใช่ครับใช่
อย่างนี้ความหมายของ เอ ไอ เนี่ยในงานวิจัยเนี่ยเราความหมายของ เอ ไอ คือยังไงฮะ
ครับเอ่อถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีความสามารถเหมือนมนุษย์หรือใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ครับปกติเครื่องจักรทำไม่ได้แต่
อืม ครับ ครับ
ใช่
เอ ไอ เนี่ยมันทำให้มันทำให้มนุษย์เรามีความฉลาดมากขึ้นนะครับและก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเป็นการผนวกรวมความสามารถนะของมนุษย์และ เอ ไอ เข้าด้วยกันมันจึงกลายเป็นนวัตกรรมมันจึงกลายเป็นกระบวนทัศน์ในการทำงานร่วมกันอย่างก้าวกระโดดเลย
อืม มันเหมือนช่วยเราร่นเวลาในการหลายๆในเรื่องข้อมูลประมวลผลหรืออย่างที่บอกว่าคือมันช่วยตอบสนองในเรื่องชีวิตการทำงานชีวิตไลฟ์สไตล์ในการดำรงชีพอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเป็นอิเล็กทรอนิกส์เชิญครับ
ด้วย ด้วยความสามารถของเขาครับเขาสามารถที่จะเอ่อคำนวณหรือประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่แต่เขาใช้เวลาสั้นมากครับพี่ก็คือเขาเขาทำได้เร็วกว่ามนุษย์มากตรงเนี้ยก็จะเป็นเป็นประโยชน์ที่ที่เราน่าน่าจะสามารถใช้ได้จากเทคโนโลยี
ครับ อืม
เอ ไอ
ครับแล้วพอผลของการศึกษาเนี่ยเรามองว่า เอ ไอ เนี่ยมันสำคัญกับประเทศไทยไงครับ
เอ่อ เอ ไอ เนี่ยผมผมว่าประเทศไทยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้ได้หลายๆมิติด้วยกันนะครับอย่างเช่นเราสามารถจะใช้เทคโนโลยี
อืม ครับ
เอ ไอ เนี่ยในการเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ในการทำงานหรือเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจของเราได้นะครับ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆพัฒนาสิ่งใหม่ๆ
อืม
นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลออกมาได้ครับ
อืม
สุดท้ายก็คือ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะยกระดับของประเทศไทยได้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศเราให้สูงขึ้นได้จากเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยครับ
อืม มันเหมือนกับทำให้มันเกิดความหลากหลายในสิ่งที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ มันทำให้เหมือนกับมีจุดขายที่ดีขึ้น
ใช่
หรือถ้าเกิดในสมัยนี้ก็คือมีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ครับ
ที่ดีขึ้นครับ
ครับผมมองว่า เอ ไอ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันไปกับกับต่างประเทศได้
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการแข่งขันในเรื่องแม้แต่ความมั่นคงเอง
ใช่
นะเรียกว่าหากเรามีศักยภาพทางด้าน
ครับ
เอ ไอ เนี่ยประเทศเราก็จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
ครับ
เพราะว่าประเทศหลายๆประเทศตอนนี้ให้ความสำคัญกับการนำ
อืม
มาก ๆ
เทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในทุกระบบงาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมหรือแม้แต่ด้านความมั่นคงเอง
นั่นนะฮะ ก็คือจากของเราเนี่ยการศึกษาเราก็มองว่าเอามาใช้ได้หลาย ๆ วงการ ทั้งในเรื่องทางเชิงธุรกิจเศรษเศรษฐกิจนะครับ สังคมนะครับ หรือการศึกษาเราก็เริ่มเอา เอ ไอ
ครับ
เอามาใช้ละ
ครับมีบทบาททุกๆด้านนะครับตอนนี้เริ่มมีละ
และยิ่งโดยโดยในเรื่องตอนนี้เริ่มเอามาใช้ในเรื่องความมั่นคง
อ๋อผมยกตัวอย่างนะครับที่เห็นชัดๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการนำระบบกล้องวงจรปิด
ครับ
ที่เรียกว่ากล้อง เอ ไอที่มีระบบจดจำใบหน้า
ครับ ครับ
ระบบอ่านป้ายทะเบียน
ใช่ครับ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสามารถที่จะสแกนบุคคลเป้าหมายที่เคยกระทำความผิดหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะกระทำความผิดทำให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงสามารถป้องกันเหตุได้
อืม อืม
นะครับหรือแม้แต่การตรวจสอบพฤติกรรมกลุ่ม
ครับ
สิ่งของที่วางเอาไว้โดยที่ไม่มีเจ้าของตามสนามบินหรือที่ที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
อืม ครับ
ระบบ เอ ไอ สามารถตรวจจับสิ่งที่ล่อแหลมต่างๆเหล่านี้แล้วและนำสัตว์เจ้าหน้าที่เข้าไปพิสูจน์ทราบก่อนที่จะเกิดเหตุได้
อ๋อ
อันนี้ยกตัวอย่างเลยฮะอันนี้แบบในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ
ขออนุญาตเสริมทางพี่โทนี่ครับ ก็คืออย่างระบบจดจำป้ายทะเบียนครับพี่เด่นก็คือ
อืม
เอ ไอ เนี่ยเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าป้ายทะเบียนที่เราเจอเนี่ยเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาหรือเปล่า
อืม
อ่า
หรืออาจจะเป็นรถที่เคยถูกใช้ในการทำเอ่อก่อวินาศกรรมใดๆ ซึ่งมันจะสามารถทำให้เรา
โอ้
ตรวจจับได้ก่อนแล้วก็ป้องปรามได้ครับ
แล้วบางทีมันดูเหมือนกับเลขทะ เอ่อ ป้ายทะเบียนปลอมหรือไม่ปลอมด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับครับครับมีความละเอียดอย่างนั้น
อืมโอ้มันมีการแบบประเมินผลในการวิเคราะห์พิจารณาไตร่ตรองแทนมนุษย์เลย
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใช้คนจริง ๆ เนี่ย สมัยสมัยต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
โอ้โฮ เป็น
ใช่ครับ
วันเป็นอาทิตย์กว่าที่จะเอาหลาย
ใช่ครับ
ๆ ข้อมูลมารวมกัน
ถูกต้องครับพี่
ครับอันนี้เฉพาะเรื่องกล้องวงจรปิดที่มีระบบเอไอ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่ในเรื่องเกี่ยวความมั่นคง
ครับ
อืม แล้วในเรื่องระบบไง ในเรื่องการป้องกันประเทศครับ ผลการศึกษาเรามองไงครับ
คือเรามองว่ากองทัพของเราปัจจุบันเนี่ยยังมีความท้าทายหลายอย่างครับเช่น
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกของข้อมูลข่าวสารนะครับการรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อผลิตเป็นข่าวกรอง
ครับ ครับ
ที่มีความเชื่อถือได้มีความแน่นอนและใช้ทันเวลาเนี่ยมันต้องการขีดความสามารถที่สูงกว่ามนุษย์ปกติจะทำได้
อืม
มันไม่เหมือนกับการรายงานข่าวเป็นกระดาษแล้วเรามาประมวลผลด้วยกระดาษ
ครับ
แล้วก็ให้กำลังพลเป็นบุคคลเนี่ยกระจายข่าวออกไป
ครับ
ผ่านโทรศัพท์ผ่านวิทยุไม่ใช่แล้วทุกวันนี้
ไม่ใช่ มันยังไงครับ
มันต้องการขีดความสามารถของเทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์อย่าง เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการรวบรวมวิเคราะห์ประเมินผล
อืม อ๋อ
ในการผลิตข่าวกรอง
เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดในสมัยก่อนเนี่ย พอมีข่าวปุ๊บก็เหมือนกับจะมีแบบคนมาตัดหน้าข่าว
อืมใช่
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ใช่ไหมครับก็เป็นแปะคลิปแล้วก็
ครับ
แล้วก็สรุป มีหน้าสรุปให้กับผู้บังคับบัญชา
ใช่
แล้วผู้บังคับบัญชาก็จะประเมินว่า เอ๊ะข่าวนี้มันมีผลต่อเศรษฐกิจต่อประเทศชาติความมั่นคงยังไง
ใช่ครับ ครับ
แล้วประมวล
แต่เมื่อก่อนนะครับปริมาณข่าวมันมีไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
อืม
มีแค่หนังสือพิมพ์โทรทัศน์แต่ปัจจุบันเนี่ยการไหลของข้อมูลข่าวสารเนี่ย
อืม
ใช่
เรียกว่ามหาศาล
ใช่
มันไม่มีทางที่มนุษย์โดยทักษะของมนุษย์จะทำได้
อืม
มันต้องใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วย
ใช่ ๆ เพราะเดี๋ยวนี้แม้แต่ปัจจุบันเนี่ยความชิน อย่างเราเล่น ไลน์ ทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนมีไม่กี่กลุ่ม เดี๋ยวนี้มีเป็นร้อยๆกลุ่มบางทีเนี่ย
ใช่พี่
เราจะแบบพอมันมีเยอะแยะไปหมด บางทีหากลุ่มไม่เจอ
อ๋อครับเชื่อได้เลยครับว่าปริมาณข้อมูลข่าวสารที่เราเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยในอนาคตอันใกล้มันก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ
โอ้โหนี่น่า
แบบ exponential เลยฮะ
ยิ่งถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันประเทศเนี่ย ข้อมูลมันยิ่งต้องสำคัญ ต้องวิเคราะห์ให้ละเอียด
นอกจากข้อมูลแล้วก็จะมีเรื่องของการตอบสนองต่อภัยคุกคามอย่างรวดเร็ว
อันนี้จะ ยังไงครับ
นะครับเช่นการกำหนดเป้าหมายการแยกแยะเป้าหมายแยกแยะเป้าหมายทางทหารแยกแยะเป้าหมายทางพลเรือน
อืม อืม
ป้องกันการโจมตีผิดเป้าหมายที่เราเลือกอันนี้ผมว่า เอ ไอ ก็สามารถที่จะช่วยเราได้ที่จะสามารถ identify เป้าหมายที่ชัดเจนถูกต้องแม่นยำได้
อืม
นะครับถ้า เอ ไอ อยู่ในระบบของอาวุธที่ทันสมัย
ครับ
นะครับการการปฏิบัติการทางทหารที่มีประสิทธิภาพก็จะสูงมากยิ่งขึ้น
ครับอืม
หรือแม้แต่นะครับการบริหารจัดการทรัพยากรและงบประมาณในกองทัพที่มันเริ่มที่มันมีจำนวนมหาศาลการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีดิจิตอลที่เหมาะสมเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำให้เรานั้นบริหารจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่ได้
คุ้ม
อืม
อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า
ค่า คุ้มค่าครับ
อืม
นะ
แล้วมันในเรื่องเห็นบอกการศึกษาเนี่ย เรามีสามารถบริหารในเรื่องงบประมาณที่มีอยู่เนี่ย อย่างจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงนี่ยังไงฮะ
ก็ความหมายความหมายตรงนี้ก็คือว่าการตรวจสอบการใช้งบประมาณ
อ๋อ
นะครับนำมาตรวจสอบการใช้งบประมาณงานนำนำไปตรวจสอบโครงการต่างๆว่าบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่
อืม
ที่กำหนดไว้หรือไม่
เพราะว่างบประมาณเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยของประเทศชาติหรือในแต่ละหน่วยมันเยอะมาก บางทีเนี่ยกว่าจะใช้คนเนี่ยการนำ report หรืออะไรมาเนี่ยก
ใช่ครับ
ครับ
ว่าที่จะมา จับถึงจุดหรืออะไรเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมาก แต่ถ้า เอ ไอ เนี่ยถ้าเกิดเข้าระบบ เดี๋ยวนี้เหมือนเป็นเนี่ยระบบเดี๋ยวนี้
ครับ
Data Center ที่สมัยนี้เขา
ใช่
ใช่ครับ
มาเหมือนกับเป็นระบบข้อมูลใหญ่รวมกันอย่างเงี้ยมันก็จะการประมวลผลก็จะเร็วขึ้น
ใช่เราเหมือนมีกำลังพลแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนสามารถประมวลผลได้ตลอดเวลาซึ่ง
อ่า
อืม
ซึ่งนี่นี่คือความสามารถของ เอ ไอ ครับ
ความฉลาดของเราด้วย
เขาสามารถวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ได้
ข้อ ครับ
ครับ
ข้อมูลยานพาหนะยุทโธปกรณ์ถึงเมื่อถึงวงรอบที่จะต้องปฏิบัติบำรุง
อืม
ครับ
ครับ
นะครับ ข้อมูลต่างๆที่บรรจุอยู่ในฐานข้อมูลของ เอ ไอ หรือว่าฐานข้อมูลทางเทคโนโลยีทางดิจิตอลเนี่ยมันก็จะช่วยเตือนช่วยช่วยกำกับเราให้ดำเนินการตามวงรอบที่ควรจะเป็นนี่ช่วยประหยัดได้เยอะเลย
อันนี้ก็คือผลที่เราจากของการศึกษาวิจัยเราเราก็มองว่าในรูปแบบเนี่ยใน
ครับ
เอ ไอ เนี่ยมันก็สามารถเนี่ยเอามาใช้ในระบบการป้องกันประเทศได้ด้วยในในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง
ใช่ครับ
ในเรื่องเศรษฐกิจการศึกษา
ครับ
สังคมทุกอย่างเลย
ใช่
คราวนี้เนี่ยการศึกษาของเราเนี่ยเราเห็นคำว่าโอกาสของ เอ ไอ เนี่ยในการสร้างประโยชน์เนี่ยของสำหรับประชาชนและของประเทศไทยยังไงฮะของของการศึกษาของเราเนี่ย
มีหลายด้านครับพี่
เห็นบอกว่าแยกเป็นหลายๆด้านเลยยังไงครับ
ใช่ใช่ครับ คือยกตัวอย่างอย่างทางด้านเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศอุตสาหกรรมเกษตรใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าโอกาสของอุตสาหกรรมเกษตรเราซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามักจะเจอปัญหาว่าบางครั้งผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ย
ครับ
มันเสียหายไปจากความไม่แน่นอนของภูมิอากาศ
ครับ
ถูกไหมครับเราต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศในการที่ผลผลิตจะดีหรือไม่ดี
อืม
ผมว่า เอ ไอ เนี่ยถ้าเกิดเรานำมาใช้ได้เนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลได้ประมวลผลข้อมูลได้และพยากรณ์ได้
เหมือนประเมินพื้นที่เหมาะสมหรือเปล่าฮะและพยากรณ์
สภาพภูมิอากาศที่เราคิดว่าวันนี้ปริมาณฝนจะเป็นยังไงเอามาบริหารจัดการน้ำก็ได้ผมว่าอันเนี้ยโอกาสที่จะลดความเสียหายจากผลผลิตจากที่ต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศอย่างเดียวเนี่ยก็จะลดลงจากการใช้เทคโนโลยี
อืม ครับ
เอ ไอ ได้ครับ
อืม
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คืออย่างด้านของ
เทคโนโลยีและนวัตกรรม
เรื่องของการนวัตกรรมใหม่ๆผมว่าอย่างพี่เด่นก็พอจะทราบว่าเดี๋ยวนี้สมุนไพรยาสมุนไพรไทยเนี่ยเราเราได้รับความนิยมค่อนข้างมาก
มันเป็นยังไงครับ โอ้โห ใช่ ชื่อเสียงของไทยเรื่องเกี่ยวสมุนไพรนี่ดังมากเลย
ชื่อเสียงของเรามาก จะดีไหมครับถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยในการทำวิจัยสกัดสารที่เกิดจากสมุนไพรไทยเนี่ยครับให้ออกมาเป็นต้นตลับยาไทยยาสมุนไพรไทย
อืมครับ
เราก็จะได้ตำรับยาใหม่ๆสมุนไพรใหม่ๆซึ่ง
อืม
ในอนาคตเราอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางของยาสมุนไพรทางเลือกของโลกก็ได้ครับ
ใช่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นโชคดีก็คือ
ครับ
ภูมิภูมิเทศภูมิประเทศเราเนี่ย
ครับ
อากาศเอื้อการสมุนไพรเรามีเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
ยังมีอันนึงเนี่ยอย่างที่เคยอ่านเหมือนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเอ่อค้นพบจากจมูกข้าวแล้วทำเป็นน้ำยาหยอดตาปกติมันจะเป็นสารเคมีอย่างเงี้ยมันเป็นออร์แกนิกเอออันนี้ก็คือจาก
ครับ อ่า ครับ ใช่
ครับ
สมุนไพรของเรา
ใช่ครับผมว่า
อ๋อวันหน้าถ้าเกิดเราใช้ เอ ไอ เนี่ยมันก็จะได้มีความหลากหลายมากขึ้น
ด้วยความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วด้วยข้อมูลขนาด
ครับ
อืม
ใหญ่เขาก็สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆนี้ได้นะครับ
ครับ
คือต้องเรียนว่า เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ ใช้ประโยชน์ได้ในทุกระบบในทุกงาน
อืม อันนี้คือจากที่เราเห็นว่ามันสามารถเข้าไปในทุกวงการ
นะครับ ครับที่จะสามารถเข้าไปได้ ได้
ใช่
คราวนี้การพัฒนาการศึกษาล่ะครับ ที่การศึกษาเราโอกาส
โอ้ในเรื่องนี้อยากจะพูดมากที่สุด
ยังไงครับ
ที่มาวันนี้เลย
ยังไงครับพี่โทนี่ครับ
จุดอ่อนของประเทศไทยคืออะไรครับ คือภาษาครับ
อืม
เอ ไอ เนี่ยคือสิ่งที่ทำลายกำแพงภาษา
อืม
เพราะ เอ ไอ เนี่ยคือ large language model
ครับ
อืม
นะครับ คนไทยสามารถที่จะเรียนรู้และใช้งานได้ทุกภาษาในโลกนี้ผ่านระบบ เอ ไอ
อืม
แม้ว่าผมจะไม่ได้เก่งภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสนะครับ
อืม ครับ
แต่ผมสามารถที่จะเรียนรู้การใช้ภาษาจีน ฟังอ่านฟังเขียน ฟังพูดอ่านเขียนโดย เอ ไอ ได้
อ๋อ
ต้องต้อง
คือมันมันจะมันจะ
นี่คือก้าวกระโดดเลย
automatic แปลมาให้เราเปล่าครับ?
แบบ real time เลยฮะ
อ๋อ
นะครับภาษาอังกฤษอ่าผมผมพอใช้ภาษาอังกฤษได้บ้าง ก็ในระดับหนึ่งผมเคยก็เคยมีโอกาสไปเป็นล่ามในต่างประเทศมาบ้าง เอ ไอ เนี่ยนะสามารถที่จะแปลภาษาแบบ real time เรียกได้ว่าพูดมาปุ๊บแปลให้ได้ยิน
มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นความทันสมัยเนี่ยที่ประเทศต่าง
ครับ
ๆ คือบางทีอะประเทศต่างประเทศเขาอาจจะมีความรู้ความสามารถเนี่ย หรือความทันสมัยมากกว่าเรา พอ เอ ไอ แปลได้เนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยศึกษาง่ายโดยที่ไม่มีภาษาเนี่ยเป็น เป็น
ครับ
เป็นอุปสรรค
เป็นอุปสรรค
มัน
ใช่ครับ
มันจะเปิดประตูสู่การศึกษา
อืม
ผ่านการเรียนรู้ภาษาโดย เอ ไอ
โอ้
นี่คือสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของคนไทยในอดีต
ครับ
แต่เมื่อนำ เอ ไอ มาใช้ เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในทุกวิทยาการ
อืม
ที่ไม่ว่าจะเขียนด้วยภาษาใดๆก็ตาม
อืม
นี่ผมว่านี่คือจุดแข็งที่สุดของ เอ ไอ ในวันนี้
โอ้นี่มันก็ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่า ทำให้เหมือนการศึกษาเราอะมันไร้พร พรมแดน
ใช่ครับ
นะครับมันสามารถเนี่ยไปสามารถจะ
ใช่ครับ
ศ ศึกษายังไงก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามี
ครับ
เรามีความ ล ความต้องการที่จะเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ถูกต้อง
อืม
ผมพูดได้เลยครับว่าคนที่มีความฉลาดเฉลียว มีความรู้ความสามารถได้รับการฝึกฝนมานะครับ แต่ไม่รู้จักการใช้ เอ ไอ จะเป็นคนที่
อืม
ถูกคนที่มีความรู้ไม่เท่าไหร่เล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่รู้จักการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ แซงหน้าไปแล้ว
ครับ อันนี้คือ แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ย ก็คือผลของ ก การศึกษาเนี่ย โอกาสอีกอันหนึ่ง ก็คือปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ย
ครับ
นะครับ ยังไงครับ?
มุมมองผมคือว่าคุณภาพชีวิตจริงๆประสบการณ์เราก็จะเปลี่ยนนะครับอย่างอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือถ้ากำแพงภาษามันหายไปเนี่ยเราจะได้รับรู้อะไรใหม่ๆเราจะได้เราจะได้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากเทคโนโลยี
อืม ครับ
เอ ไอ
ครับ
ในส่วนของทางด้านคุณภาพชีวิตเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้หลายๆโรงพยาบาลพี่โทนี่ก็เริ่มเริ่มใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยช่วยคุณหมอในการวินิจฉัยโรค
อืม
ถูกไหมครับ การที่ความความสามารถในการวินิจฉัยวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำเนี่ยมันก็จะลดโอกาสในการรักษาตัวของคนไข้ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลลดความเสี่ยงในการวินิจฉัยที่ผิดพลาดได้
อืมอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยบางทีเนี่ย on-site มาถึงบ้านเรา
ครับผม
เหมือนกับว่ามารักษาเราเราแนะนำเราวิธีการปฏิบัติตัวให้หาย
ครับ
แทนที่ว่าเราจะต้องไปต่อคิวตามโรงพยาบาล อันนั้นวันหน้าก็อาจจะมาถึงเราที่บ้านได้เลย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อืม
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดครับพี่เด่น
ครับ
ผมมีลูกชายเป็นนักศึกษาแพทย์ตอนนี้ก็เป็นปีหกละ
ครับ
ครับ
คุณหมอ extern แต่สิ่งที่ผมเห็นเขาก็คือเขาเรียนหนักมาก
อืม
ฝึกงานนะครับอยู่โรงพยาบาล
ครับ
แต่การมาของ เอ ไอ นะครับ มันช่วยให้เขาเนี่ยลดภาระบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณหมอไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงกายและสติปัญญาเนี่ยอย่างหนักไปทำให้ เอ ไอ ช่วย
ครับ
แล้วเอาความเป็นความเป็นคุณหมอแบบมนุษย์นะครับ ไปดูแลคนไข้
อืม
ด้วยจิตใจของความเป็นคุณหมอ
อืม
ครับ
นะครับ เขาจะสามารถที่จะทำงานหน้าที่ของคุณหมอเนี่ยได้ดีกว่าทำหน้าที่คุณหมอแบบแบบหุ่นยนต์
อืม ครับ
ก็ช่วยผ่อนแรงคุณหมอได้
ผ่อน
ช่วยผ่อนแรงคุณหมอเยอะมาก
มันทำให้โอกาสการเข้าถึงเนี่ยประชาชนในการดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นด้วย
ครับ ดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ครับอีกอันหนึ่งเนี่ยการศึกษาก็คือการเสริมสร้างความมั่นคงเนี่ยโอกาสมันคือยังไงฮะที่เราศึกษา
ก็เมื่อสักครู่อย่างที่ที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่านะครับการเสริมสร้างความมั่นคงเนี่ยก็คือหลักๆเลยเนี่ยเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานด้านการข่าวกรองในเรื่องของการผลิตข่าวกรอง
ครับ
ให้มีความเชื่อถือได้มีความแน่นอนและสามารถใช้งานได้ทันเวลา
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการตอบสนองต่อภัยคุกคาม
ครับ
อันนี้เรื่องของการปฏิบัติการทางทหารและ
ครับ
มาใช้ในระบบอาวุธต่างๆ ที่สามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเป้าหมายที่ที่เรากำหนดอย่างแม่นยำ
อืม ครับ
หรือแม้แม้แต่เรื่องของการบริหารจัดการภายในกองทัพ
ครับ
เรื่องการส่งกำลังบำรุงเรื่องของการวิเคราะห์การใช้งบประมาณต่างๆ อย่างที่ผมเรียนครับสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทุกระบบ แต่ต้องใช้ให้เหมาะสม
ครับได้ให้หมออันนี้คือโอกาสละ
ครับ
แต่อะไรอ่ะในการศึกษาเราก็บอกว่าพอนี่คือโอกาสละมันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักในเรื่องถึงความท้าทาย
อ่า
ที่เราต้องระวังตัว การศึกษาเราคืออะไรฮะ
ความท้าทายก็คงจะต้องมีความหมายคล้ายๆกับว่าปัญหาอุปสรรคที่เราต้องเจอนะฮะ
ครับ
อันดับแรกก็คือคนฮะ
คนแนว
คนเนี่ยเรามีคนที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ที่เพียงพอ
อืม
ในการที่จะใช้ระบบ
ครับ
เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ทันสมัยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ปริมาณเพียงพอไหม
ครับ
นะครับมีความรู้ความสามารถเพียงพอในการก้าวทันต่อเทคโนโลยีที่ก้าวอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพียงพอหรือไม่นี่คือคนอย่างที่สองก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านเทคโนโลยี
ครับ อืม
ครับ
นะครับผมพี่ต้อมน่าจะตอบคำถามนี้ได้นะ
ครับคือด้วยด้วยความที่ เอ ไอ เขาต้องการฐานข้อมูลใหญ่เพราะฉะนั้น โอกาสเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมเรื่องของศูนย์ข้อมูล
หรือโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานครับ
ครับ
ที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม
ครับ
อย่าง Data Center เนี่ยครับพี่เด่นก็คือเราต้องมี Data Center ไว้รองรับสำหรับเทคโนโลยี เอไอ
อืมครับ
ให้เขาให้เขาได้ได้เรียนรู้ข้อมูลถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งศูนย์ข้อมูลเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่แค่ใหญ่นะครับมันจะต้องปลอดภัยด้วย
อืม
นอกจากปลอดภัยแล้วจะต้องเร็วด้วยเพราะว่าต้องอาศัยการประมวลผลที่เร็วและ
ครับ
อืม
ที่สำคัญครับพี่โทนี่มันต้องเชื่อมโยงเชื่อมต่อไปกับศูนย์ข้อมูลอื่นๆด้วยเพื่อให้เขาสามารถได้แลกเปลี่ยนข้อมูลอื่นครับผม
ครับ
โอ้มีเรื่องหนึ่งที่จะว่าท้าทายก็ท้าทายที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของจริยธรรมในการใช้งาน
อ่า
โอ้ ยังไงครับ
ใช่ครับ
เอ ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะผลิตอะไรที่มนุษย์ไม่คาดคิดได้นะครับ fake news เกิดขึ้นได้ ภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้น อย่างเช่นนักบินอวกาศขี่ม้าในอวกาศ
อา เหมือนใน ในเดี๋ยวนี้มีรายการทีวีที่บอกว่าทำเป็น Face Off อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
หน้าตา
ใช่ครับ
อันนี้ก็สิ่งน่ากลัว
เรามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยจะจะอยู่ในภาวะที่ไม่รู้ว่าอะไรคือจริง
ครับ
อะไรคือเท็จ
ครับใช่
ครับ อย่างงี้
เพราะภาพที่สร้างออกมามันเหมือนมาก เหมือนจนแยกไม่ออกเลยว่าอะไรคือภาพจริงอะไรภาพเท็จ
ครับ ในอย่างเงี้ยในการศึกษาของเราครับ
ที่ถูกสร้างขึ้นมา
มีข้อสรุปในเรื่อง ใน ใน สองสาม นาทีสุดท้ายเนี่ย อยากให้ในเรื่องข้อสรุปของ เอ่อ การศึกษานี้ในเรื่องการเตรียมตัวรับมือ
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงในที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจาก เอ ไอ เนี่ยของประเทศไทยอะครับ
ผมว่าสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ
ครับ
นะครับ ก็คือเรื่องของการควบคุมการใช้งาน
ครับ
จะต้องมีออกกฎหมายที่มีความเข้มงวดในการใช้งาน
อืม
ว่าอะไรคือการใช้งาน เอ ไอ ที่ถูกต้องนะทั้งจริยธรรมและความรับผิดชอบ
ครับ
ไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่น ไม่ไปหลอกลวงคนอื่นให้เกิดได้รับความเสียหาย
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เป็นไปได้หรือไม่ครับว่าภาพหรือวิดีโอที่ generate โดย เอ ไอ เนี่ยจะต้องประกาศว่านี่คือ เอ ไอ generate นะ
ครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดว่านี่คือภาพจริง
ครับ ครับ
นะครับ ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐาน ไม่สามารถที่จะใช้ไปยืนยันในการทำอะไรต่างๆได้ อันนี้นี่ผมมองว่าสำคัญที่สุดคือเรื่อง
ครับ
จริยจริยธรรมการออกกฎหมายที่เข้มงวดครับ
ครับสำหรับผมนี่เสริมอีกย้ำอีกนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานครับพี่เด่น
ครับ ครับ
โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสำคัญมากถ้าเราจะใช้ เอ ไอ ให้ให้ได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเราต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับเขานะครับอย่างที่เมื่อสักครู่ผมแจ้งไปคือศูนย์ข้อมูลเนี่ยเราจะต้องมีเพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นเป็นสถานที่ในการเรียนรู้
ครับ ครับ
เอไอจำเป็นที่จะต้องมีการ
อืม
learning ต้องมีขนาดใหญ่มีความปลอดภัยและมีการเชื่อมโยงและมีความเร็ว
ครับ
ที่
ครับ
ที่พร้อมจะตอบสนองเขาได้นะครับ
ครับ
ครับ มันมีอันหนึ่งเนี่ยที่ดีมากที่ในการศึกษาอะครับ ที่ก็คือว่าต้องสร้างความเข้าใจและการยอมรับจากสังคมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าสังคมมันบางทีเนี่ยมันมีหลายระดับของไอ้นั่นเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างความเข้าใจการยอมรับมัน มันเนี่ยนะ และอีกอันก็คือความร่วมมือระหว่างประเทศก็คือยังไงครับ
คือ ขณะนี้ เอ ไอ เนี่ยแทรกซึมเข้าไปอยู่ในทุกระดับของ
ครับ
ครับ
ชนชั้น ของคนในสังคม นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับ ประชาชนในในทุกระดับนะครับก็คือ เอ ไอ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับสามารถเป็นผู้ช่วย เอ ไอ คือเหมือนนักบินผู้ช่วยเราเป็นนักบินหลัก
ครับ
นะครับมันจะช่วยผ่อนแรงเราในการทำสิ่งที่มันยุ่งยาก ในอนาคตเนี่ยเราจะหนีไม่พ้นที่จะ ที่จำเป็นที่จะต้องประยุกต์ เอ ไอมาใช้แต่
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างมีจริยธรรมที่ผมผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยคือการใช้งาน
ครับ
เอ ไอ อย่างมีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบครับ
ครับผม ครับผม
เสริมพี่โทนี่เรื่องความร่วมมือนะครับพี่เมื่อเร็วๆนี้เอง
ครับ
ทางสหประชาชาติหรือ ยู เอ็นเนี่ยเพิ่งที่จะร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกาและก็ทางจีน
ครับ ครับ
ร่วมกันสร้างมาตรฐาน เอ ไอ ครับเพราะว่าเขาตั้งโจทย์ไว้ครับว่าเราต้องสร้างมาตรฐาน เอ ไอ ให้ปลอดภัย น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้
ครับ
รวมทั้งเราจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยเข้าถึงได้กับทุกๆประเทศไม่ว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วเพื่อให้ทุกคนได้ใช้เทคโนโลยีนี้อย่างเท่าเทียมกันครับ
ครับผม ก็คือต้องเกิดความร่วมมือร่วมกันระหว่างประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ด้วยในการแลกเปลี่ยนวันนี้นะครับ ทางรายการขอขอบขอบคุณนะครับวิทยากรทั้งสองท่านครับ
ครับครับดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ นี่คือผลงานวิจัยนะครับดีๆนะครับของหลักสูตร การบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ของสำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับ พบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบโมงถึง สิบโมงครึ่ง ผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ